ใครที่ใช้รถไฟฟ้าไม่ควรพลาดคลิปนี้ครับ และนี่คือ DSP รุ่นใหม่ล่าสุดจากค่าย Alpine ครับ ที่ออกแบบมาเพื่อรถไฟฟ้าครับ ในรุ่น PXE-R160-16EV ครับ เป็น Power Amp DSP 16 Channel ครับ ซึ่งออกแบบมาสำหรับรถไฟฟ้าณปัจจุบันครับ ที่มีลำโพงมามากถึง 12 หรือ 16 ลำโพงครับ สามารถต่อรองรับได้เลยครับ Power Amp จะมีขนาดเล็กกระทัดรัดครับ Channel 1-8 ครับ มีกำลังขับมาสูงถึง 150 วัตต์ครับ Channel 9-16 ครับ กำลังขับมาสูงถึง 50 วัตต์ Max Power ครับ จุดเด่นของเขาครับ จะมี High Level Input ถึง 16 ช่องครับ และ High Power Output ถึง 16 ช่องเช่นเดียวกันครับ และยังมีสัญญาณ Low Level ครับ ออกมาเป็น 2 ช่องครับสำหรับต่อขยายเพิ่มแอมป์และขับซับได้ด้วยครับ นอกจากนี้ครับยังมีช่อง AUX Input ครับ และมีช่องต่อ Fiber Optic Input ครับ เล่นสัญญาณแบบ High Res ได้เลยครับ พร้อมกับช่องต่อแบบ Coaxial ด้วยครับสำหรับท่านที่ต้องการคุณภาพเสียงสูงๆ ก็สามารถเชื่อมต่อผ่านช่องนี้ได้เลยครับ มาพร้อมกับ Processor Built-in ในตัวที่มี Equalizer มาถึง 31 band ครับ พร้อมโหมด Bluetooth Streaming ครับ ฟังเพลงผ่านสมาร์ทโฟนได้เลยครับ สามารถปรับแต่งเวทีเสียงผ่านแอป Alpine Music หรือคอมพิวเตอร์ได้ด้วยครับ รวมถึงการปรับแต่งจูนเสียงได้ถึง 6 สไตล์เสียงครับ 6 preset เลยครับ และนี่ก็คือสุดยอดนวัตกรรมสำหรับรถไฟฟ้า EV รุ่นใหม่ๆครับ ท่านที่สนใจครับ ติดต่อมาได้ครับ ที่ Mirage Auto ทุกสาขาครับ ตามหมายเลขลิงก์ด้านล่างนี้ครับ วันนี้ขอบคุณนะครับที่รับชมครับ แล้วพบกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ